เทรนด์การออกแบบสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตในยุคนี้ นับวันยิ่งมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นและตัวเครื่องที่บางลงค่ะ ซึ่งส่งผลให้หน้าจอเกิดการแตกร้าวได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญเลยนะคะ หน้าจอยิ่งมีขนาดใหญ่แค่ไหน ราคาในการเปลี่ยนหน้าจอก็ยิ่งสูงตามไปด้วยค่ะ ทั้งนี้ทางทีมงานได้เจอโฆษณาฟิล์มกันกระแทกของ Focus Anti-Shock ที่แตกต่างจากฟิล์มทั่วๆไป นั่นก็คือมีชั้นฟิล์มถึง สี่ ชั้นด้วยกันค่ะ ช่วยให้ดูดซับและกระจายแรงกระแทกที่เกิดกับหน้าจอได้มากกว่าฟิล์มปกติ เนื้อฟิล์มเป็นแบบบางใส แต่ยังคงความชัดของหน้าจอไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้ววันนี้เลยนำมาทดสอบกับเครื่อง iPad ให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะคะว่าสามารถป้องกันหน้าจอแตกได้มากน้อยแค่ไหนกันค่ะ ภายในกล่องประกอบไปด้วย หนึ่ง แผ่นฟิล์มแบบใส คงความชัดของหน้าจอและช่วยลดรอยนิ้วมือ สอง ผ้าเช็ดไมโครไฟเบอร์ ช่วยทำความสะอาดหน้าจอ ส่วนขั้นตอนการติดฟิล์มกันกระแทกนั้นก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ หนึ่ง ทำความสะอาดหน้าจอด้วยผ้าเช็ดไมโครไฟเบอร์และสกอตเทป สอง ลอก layer หนึ่งออก แล้วนำมาติดกับโทรศัพท์ สาม ค่อยๆไล่ฟองอากาศออก กรณีมีฝุ่น สามารถดึงออกมาแล้วใช้สกอตเทปเก็บฝุ่น สี่ ลอก layer สองออก สังเกตว่าหลังจากที่ลอก layer ออกมาใหม่ๆ การ touch จะค่อนข้างหนืดนิดนึงนะคะ แต่ว่าทิ้งไว้สักพัก อาการเหล่านี้ก็จะหายไปเองค่ะ การทดสอบคุณสมบัติการกระแทกของ Focus Anti-Shock ในโฆษณานะคะ ก็จะเห็นว่ามีการปล่อยลูกเหล็กขนาด สามร้อย กรัม ระยะความสูงถึง หกสิบ เซนติเมตรลงสู่หน้าจอ มาลองทดสอบกันด้วยเครื่องมือที่คล้ายกันเลยดีกว่าค่ะนอกจากการปล่อยลูกเหล็กแล้ว โฟกัส ก็ยังมีการทดสอบด้วยการใช้ค้อน กระบอง ประแจ พร้อมกับใช้มีดสับ เราก็จะมาทดสอบให้ดูเลยนะคะว่า ฟิล์มกันกระแทกของ Focus Anti-Shock จะสามารถกันกระแทกได้จริงหรือเปล่า นอกเหนือจากคุณสมบัติการกระแทกที่เพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ คุณสมบัติการกันรอยขีดข่วน และการคงความคมชัดของหน้าจอไว้เหมือนเดิมค่ะ จากที่เราได้ลองทดสอบฟิล์มกันกระแทก Focus Anti-Shock แล้วนะคะ ก็จะเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานโทรศัพท์และแท็บเล็ตได้อย่างหายห่วงค่ะ ซึ่งฟิล์มกันกระแทก Focus Anti-Shock มีสำหรับโทรศัพท์และแท็บเล็ตทุกรุ่น สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ หมดปัญหาหน้าจอแตก ติดฟิล์มกันกระแทก Focus Anti-Shock